บักหุ่งมาแย่นั่น
ไม่พิน
เขาตำมึงก็ บอกสร้างเล่าอะไรอ่ะ
ต้องเหมือนกันว่าต้มสมตำปูปลาร้าทำน่ะ
เอาไปต้มน้ำมันหน่อย
เจ้านี่แซ่บเลย
เสียง
เพื่อต้ม เขาเจ้าเริ่มอ่ะ
อืมแมงมุน
จิหุงข้าวเหนียวไว้เพี้ย ก็หยุด
อืมตาย ขึ้น
อันนี้น่าซื้อมาแต่วัดเพราะยังนี่เอาไปทอดแซ่บอยู่เด้
รับ
บอกว่าเขาไปยกไป ทางน้ำแข็งไว้
รับอยู่ของเมื่อกี้
อืม
บักเอาบักเว้คือว่าบ่เห็น
ไม่รู้เรื่อง ไม่อยากหา เว้ย
รับอยู่ของเมื่อกี้ ตื่นมาเอ้า ของเมื่อกี้ตัวนี้วะ มันนอนหนีวะ ว่าแม่นดอกจำความหนีอยู่
บ่ค่อยมาเล่นเกมอยู่ไหน
อืมเนี่ยเป็นตำหุ่งร้านนี่
อืม
เก็ตแท้มันต่อไปเก็ตแท้ ต่อไปซื้อซื้อมานะ
แบบนี้พิมพ์อ่ะ
ก็ต้องตำเอาตำเอาทั่ว
อืม
ตำหุ่งอ่ะ
มันไม่เคยกินบ่
อืมคอยซื้อที่ตลาดรสชาติบ่เป็นสีเลย
หวาน
สารไม่เลยหรอก
ออก อ๋อหวาน
รสชาติบางสีใครทำปลาวิเชียรแต่ว่าวิเชียรแซ่บกว่านี้
อ๋อ
แซ่บกว่านี้น้อย
ใส่มีดตำปลาวิเชียร
ๆไม่ได้เหรอ
ที่ไหนแถวเซเว่นไป
อย่างไก่วิเชียรไงนะ
อืม
ไป
จำปาวิเชียรนี่
เที่ยง
ผมเขียนไว้กัน
บ้าไก่ย่างวิเชียร
นี่
เออ
จำปาวิเชียรใช่ไหม
ตำปูปลาร้า
ปึก ปึกหลาย
เขาปัดมาเปิดได้หลายเนาะ
เอาเมื่อบ้านเมื่อมั้ย
จะแม่นมั้งหนาจะเหม็นกับพิษแบบ
ก็ต้องมีหมูยุทธของเขาแหละครับว่า
อย่าง หืมมันจะ
เมื่อวานพาไอ้เว่ไปซื้ออย่าง พอสรพงษ์พอดี พยายามไปซื้อของสรพงษ์
โอ้ มันผ่านกินอันนี้มาหลายขวดเลย สามคนนั่น
เมื่อไรผมพวกเป๋ไป
ดังขาดลาอยู่ไหม <laughs> บวชนะ
เยอะบ่
อืม
อืม เขาอันกินแล้วเขาเขาเอาเขาแบบให้ไปแบบเลย
แต่ไม่เหลือเราไปเอา
โอ้วงห้อง
เดี๋ยวอะไรเนาะ
วงห้องไม่ธรรมดาเลย
เออกินเบิดบางราย
แต่พงแต่พงมันเป็นร่าง
มัน
วงห้องไหม
เออบางรายเนาะ
หลายอยู่เลย
แต่เฮียรุ่นกินน้ำ
เอามาบางราย
เฮียรุ่นก็กินน้ำ
ห้องไฟ รอบแรกขอเอามาสองสองขวด ของไฟไปหอมมาสามขวดมั้ง ให้ไม่มาในขวดเนี่ย มาคิดอีก
แซ่บบ่กิน เอา
แบบรู้
มันเผ็ดกูกูว่ามันเผ็ดกูไม่กิน
อิหยัง
อืมเผ็ดอยู่
อืม
ลืม <laughs> ลืมบอกเขา
โอ้ยอิหยังอะ
อาจารย์อาจารย์นี้ไม่ได้ เสียนัดเป็นคนจ้าง
ต่างเฮ็ดหยัง
เฮ้ยนัดรวยปานนั้นสิแม่ นัดน้อยไหม
อืมเขาแล้ว
มันรวยครับเป็นนัด
ต่างนี่
มึงคนแบบซื้อเบียร์ซื้อเหล้ายังมาเลี้ยงหมู่
เฮ้ย
แล้วก็จ้าง ถ้าเราโอเคมาลองเองเลย จัดโต๊ะจัดนางแบบเงี้ยปลาสาบเลย
สั่งข้าวเก๊ะ
อืม
โซจีนมันน่ะ
อืม
ใจนี่นะ
เบียร์มาเป็นกับจ้างมาเป็นคนซื้อเอง
ผู้ใดปู